ซ่อมนาฬิกาปลุกโบราณ เก่าสวยๆหายาก ตาสมอจากประเทศอังกฤษ ของเก่าโบราณ เอามาซ่อมล้างเครื่อง ก็ใช้งานได้ โชว์ความเก่าสวยๆ ประดับตู้โชว์กรุณากดแชร์
ได้
กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปวิดีโอตอนต่อไป
วันนี้มาดูนาฬิกาปลุกเดือนนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆเหมือนกันมีตาสมอด้วย แต่จริงๆแล้วเครื่องนี้พิเศษหน่อยนะครับ อันเนี้ย ดูดีๆเนี่ยฮะ Made in Great Britain นี่นาฬิกาปลุกของอังกฤษนะครับ ถ้าไปนาฬิกาปลุก ญี่ปุ่นหรือเยอรมันจีนแดงนี่ไม่แปลกแต่อันนี้เป็นของอังกฤษด้วย นี่แปลกฮะนี่เก่ามากแล้วเนี่ยตอนนี้ก็มีลงด้วยนะครับเนี่ย ทำในประเทศอังกฤษนะฮะ นี่ถอดมาดูก่อน มันไม่ค่อยเดินเอามาล้างเครื่องดู ว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ย อันนี้เป็น นาฬิกา อังกฤษด้วยจะน้อยนะครับนาฬิกาอังกฤษเนี้ย เดี๋ยวน็อตนี้ออกมา แกะนี่ออกมาเลยครับ แกะง่ายๆไม่ยากครับ นี่ออกมาได้เลยทั้งเครื่องเลย มันติดกันหมดเลยนี่เนี่ย มันติดอันนี้เลย ติดนี้เลยอันนี้เนี่ยเป็นเหล็กด้วย ก็ดึงอยู่นี่ เขียนอะไรเนี่ย เนี่ยเขียนอังกฤษนะครับ ประเทศอังกฤษอยู่ เดี๋ยวเดินเดี๋ยวไม่เดินนี่เนี่ย จะมาล้างเครื่องซะหน่อย โอเคเข็มออกมาแล้วนะเนี่ยเข็มมันแปลกมากเลยเล็กนิดเดียวเอง
เอาถอดเดี๋ยวมาถอด
ถ้าทำแบบง่ายๆซะด้วยเข็มใหญ่ถอดมาแล้วนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็เขียนดูเลย อันนี้เขียนอยู่ฮะ เนี่ย ทำในอังกฤษเนี้ยอยู่นี่ครับ วันนี้ฮะนี่ ไม่ค่อยมีน้อยนะครับเช่นเดียวมันอยู่ในเมืองไทยในอเมริกาพวกนี้ ส่วนมากจะญี่ปุ่น เยอรมันนะหรือก็จีนแดง ถ้าเธอเมื่อลืมมาล้างแล้วมาแต่งแกนหน่อย มันจะดีขึ้นก็ได้ อันนี้ เอาออกไปแล้วนะครับน้ำปัดแล้วก็ ตัวนี้จะต้องเอาจากสายยางนี้ออกมา เรามาล้างเครื่องกัน นี่จะเอาจากสายยางออกมาสักก่อน เอาน็อตนี้ออกมาก่อน ลื่นมากเลย จากนี้ออกมานะครับ ฮะจากสายใยนี้ออกมา โอ้แกนตัวนี้สึกเลยครับ ฮะ ตัวนี้สึกเลย สึกไปเลย ต้องมา แต่งใหม่นะครับเนี่ยโอ้ นี่เก่ามากด้วย ครับ เริ่มมาล้าง อันนี้นะครับนี่ เบาจากสายยางนี้ มาคาบน้ำมันเยอะมากเลย มาถูก่อน แล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวหนึ่งดูนี่ดูเล็กๆอยู่นี่นะฮะ มันสึกแล้วก็ คราบน้ำมันเยอะเดี๋ยว เอาขี้ออกก่อน เดี๋ยวไปล้างเครื่องให้เรียบร้อยก่อนแล้วมาประกอบ เนี่ยโอเคเลยครับ เรียบร้อยเลย ฮะใช้ได้ฮะอันนี้ต้องระวังมากๆด้วยครับนี่ละเอียดอ่อนมากเลย โอเคครับ
กรุณากดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคลิปวิดีโอตอนต่อๆไป ขอบคุณครับ
มาล้างนะครับ มาล้างเลย เอาน้ำมัน แช่เลยนะเอาถ้วยเล็กมา ตอนนี้มาล้างนะครับ แบบแช่หมด ทั้งเครื่องไปเลย ให้มัน เดินในน้ำมันเลย เพื่อให้คราบสกปรกมันออกให้หมด นี่ฮะดำดำทั้งไหม เอาให้หมดเลย ดำมากเลยครับ เนี่ยสกปรกมากเลย ผมจะปิดไว้ก่อนแล้วค่อยๆล้างนะครับ ให้เครื่องแห้งนะครับ ล้างเสร็จแห้งแล้ว มาใส่น้ำมันกัน โอเค มาใส่น้ำมัน เอาไว้ตัวนี้นะครับตัวน้ำมันของสวีอย่าง ตัวอย่างดีนะครับของ เกรดเอไปเลย นี่ฮะ ทีละแต้มก็พอครับ แต้มนี้กำลังพอดี เยอะเลย พอดีเลยฮะ โอ้แต้มใหญ่นะ ครับต้องสายนี้ด้วย ตัวนี้สำคัญก็คืออันนี้ด้วยครับไม่ให้มันฝืด ช่วงที่เราหมุน ให้มันวิ่งหน่อย ครับ ผมจะทำต่อแล้วไม่ถ่าย
อันนี้ครับ
สายยายอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับบนละสายนี้มันลำบากมันถ่ายไม่ค่อยได้ เนี่ยเรียบร้อยแล้วแกว่งดีด้วยนะครับเนี่ย แกว่งดีด้วยแรงด้วยครับ ทั้งสองข้างเลย เนี่ย โอเค เดินมาสักครู่หนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวว่าใส่หน้าปัดไม่ได้ <coughs> ร้านดีนะครับ เรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวไปประกอบไปด้วย หน้าปัดอีกทีนึง เดินดีมากครับ เดินดีแกว่ง โอเคเลยครับ ใส่หน้าปัดก็โอเคใช้ได้แล้วอันนี้ หน้าปัดก็สวยนะครับ เดี๋ยวใส่หน้าปัดก็
ครับประกอบ
ประกอบเสร็จแล้วนะครับไอ้หน้าปัด นะ อันนี้ครับ ประกอบเรียบร้อยแล้ว นะครับ อันนี้ แล้วเครื่องนี้นะครับมันเป็นกระดิ่งในตัว มันไม่ได้ตี ขอบตัวเรือนนะครับ อันนี้มันมีกระดิ่งในตัวมาให้เสร็จเลย เนี่ยมันมีกระดิ่งมาตีให้เสร็จเรียบร้อย นะ อันนี้เครื่องก็อีกแบบหนึ่งนะครับ มันจะต่างกับพวก เยอรมันกับพวกญี่ปุ่นเนี่ย เครื่องนี้ก็ดีนะครับเดินดี โอเคครับประกอบไปเลยฮะ ใส่ตัวเรือนไปเลย อันนี้ครับ ดูก่อนว่ามันเข็มมันติดกันไหมโอเค ไม่ติดกันก็ใช้ได้ ประกอบตัวเรือนไปเลย ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ นาฬิกาตัวนี้จากประเทศอังกฤษนะครับตัวนี้ ประกอบเรียบร้อยแล้วเครื่องเดินดีแล้วครับ อันนี้ปิดปุ่นไว้เอาออกเลย มาเรียบร้อยแล้วครับ โอเคเลยสวยมาก อันนี้ ทั่วไปจะไม่ค่อยมีนะครับแต่ของอังกฤษ อันนี้ถ้าใครท่านใดมีไว้ก็ เก็บรักษาให้ดีนะครับ เอาไว้โชว์ได้นะครับ มีน้อยนะฮะรุ่นนี้มีน้อยมากๆเลยถ้าใครสะสม ในกระปุกก็อันนี้ก็ดีมาก คือเป็นของอังกฤษ แล้วมีตัวนี้ก็เป็นของเยอรมัน เนี่ย ตัวนี้เป็นของเยอรมันคริมสันอะไรเนี่ย ตัวนี้ของเยอรมันแต่ตัวนี้เป็นของอังกฤษเนี่ย นี่มีทั้งเยอรมันกับอังกฤษด้วย ครับเสร็จแล้วครับนาฬิกาปลุก จากประเทศอังกฤษนะครับมาล้างเครื่องมาแต่งจักรมันด้วย ทำเสร็จแล้วก็สวยมากว่าแปลกกว่าเพื่อนนะครับนาฬิกา จากอังกฤษ มีตามีสมอด้วย ไม่ใช่สมอญี่ปุ่นด้วยอันนี้เป็นอังกฤษนะครับ ส่วนมากที่รู้ๆกับสมอก็คือนาฬิกาแขวนของญี่ปุ่น แต่สมอนี่เป็นของอังกฤษนะครับ
ขอขอบคุณที่รับชม หากคลิปวิดีโอนี้มีสาระประโยชน์บ้าง กรุณากดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณครับ